สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุสรา สารวัฒนุกูลเลขที่1ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวจุฑาวาส มณีสมิติเลขที่10ค่ะ
สวัสดีครับ จุลจักร สุรประทีปเลขที่11
สวัสดีครับ นายธัญพิชชำนาญกุลเลขที่14
สวัสดีค่ะ นางสาวยาดาพงศธรวิรุณเลขที่31ค่ะ
สวัสดีครับตะวันประเสริฐศักดิ์เลขที่32ครับ
สวัสดีครับ นายอัธวัฒน์เรดมเลขที่33
สวัสดีครับ นายนรพัฒน์จันเอี่ยมเลขที่35
สามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉตอนที่หนึ่งโจโฉยกทัพไปปราบเล่าปี่ นำเสนอคุณครูวีณา เพ็ญพิมล เนื้อเรื่องจะเริ่มที่โจโฉเนี่ยปรึกษากับเทียวหยกว่าจะใช้วิธีการใดในการฆ่าเล่าปี่กับม้าเท่งซึ่งก่อนหน้านั้นเขาจัดการฆ่าตังสินกับพวกไปก่อนแล้ว เทียหยกจึงบอกว่า ให้ส่งคนไปเกลี้ยกล่อมให้มาเท่งกลับมาที่เมืองของโจโฉเพื่อจะได้ทำการจัดการได้ง่ายกว่าเพราะว่ามาเท่งเนี่ยมีกองทัพเยอะมาก จึงทำให้ยากแต่การทำศึกสงคราม แล้วเทียวหยกก็เล่าต่อว่าในการจัดการเล่าปี่เนี่ยตอนนี้เล่าปี่อยู่ที่เมืองชีจิ๋วแล้วเล่าปี่ก็เป็นพันธมิตรกับอ้วนเสี้ยว แต่โจโฉรู้สึกว่าเล่าปี่เนี่ยเปรียบเสมือนกับนก ซึ่งตอนเด็กๆนกเนี่ยปีกยังไม่สามารถแข็งพอที่จะบินออกมาได้ก็ยังไม่มีพิษภัยอันตรายแต่ถ้าวันหนึ่งนกสามารถเติบโตจนเต็มที่สมบูรณ์ก็จะมีปีกที่แข็งแรงจนสามารถบินออกมาจากรังได้ก็ทำให้เหมือนกับการที่เราจะจัดการเล่าปี่ได้ยากขึ้น กุยแกจึงได้เสนอว่าเรามีทหารเก่าของเราเนี่ยอยู่ในทัพของเล่าปี่ซึ่งเป็นเหมือนไส้ศึก ของโจโฉ จึงทำให้เสนอว่าเอ้ยเราลองยกทัพสัก200,000 คน ไปตีที่เมืองชีจิ๋วเลยเพราะว่าทหารที่เป็นไส้ศึกของเล่าปี่เนี่ยก็จะมาหันพักมาช่วยด้วย เมื่อรู้ข่าวมาเร็วซึ่งเป็นฝั่งของ เล่าปี่และกวนอูเนี่ยจึงนำข่าวไปแจ้งกับซุนเขียนและไปแจ้งกวนอูที่เมืองแห่ฝือ และเล่าปี่ที่เมืองเสี่ยวพ่าย เล่าปี่เนี่ยจึงขอ ส่งสารไปความช่วยเหลือจากอ้วนเสี้ยวเพราะเขาเป็นพันธมิตรกันแต่ด้วยความที่อ้วนเสี้ยวเนี่ยเป็นคนที่รัก ตัวกลัวตาย จึงไม่อยากช่วยเหลือจึงโดยอ้างอุบายว่าลูกชายคนเล็กของเขากำลังป่วยอยู่ จึงทำให้เวลาออกไปรบเนี่ยไม่มีสติและสมาธิในการสู้รบ เมื่อเล่าปี่รู้เนี่ยว่าอ้วนเสี้ยวไม่ช่วยเนี่ยจึงได้ปรึกษากันแล้ว เตียวหุยซึ่งเป็นพี่น้องร่วมสาบาน
<laughs>
ซึ่งพี่น้องร่วมสาบานก็จะมีเตียวหุยกวนอูแล้วก็เล่าปี่เตียวหุยเนี่ยได้เสนอว่าขออาสาไปตีทัพของโจโฉก่อนตอนค่ำเพื่อที่โจโฉเนี่ยตั้งตัวไม่ได้เหมือนเป็นการตัดแขนตัดขา ต่อมาโจโฉมีลางสังหรณ์ก็คือจากการที่ธงชัยหักเพราะมีลมพัดมาจากทางทิศตะวันออก จึงทำให้มีการทำนายว่าจะถูกการปล้นค่ายจึงได้มีการ แบ่งทัพเป็น11กองโดยให้1กองเนี่ยประจำอยู่ที่ค่ายและ8กองกระจายอยู่ซ่อนตัวอยู่8ทิศล้อมค่ายไว้ส่วนอีก2กอง ปิดทางเข้าออกเมืองชีจิ๋วและแห่ฝือไว้ เมื่อเตี่ยวหุยบุกเข้ามาจึงทำให้โดนล้อมในการตี และด้วยความที่ในทหารเนี่ยมีไส้ศึกอยู่จำนวนมากจึงทำให้ทหารที่เตียวหุยยกไปผันตัวมาโจมตีเตียวหุยแทนทำให้เตียวหุยตอนนี้เหลือทหารแค่ประมาณ40กว่าคนแล้วก็ช่วยฝ่ากันออกมาแต่ไม่สามารถกลับเข้าไปที่เมืองได้ เพราะมีทหาร ปิดทาง เข้าเมือง ทั้งสองเมืองก็คือสองเมืองตรงนี้ ก็คือเมืองชีจิ๋วกับเมืองแห่ฝือไว้จึงได้พาทหารเนี่ยหนีขึ้นไปบนเขาบองเอียงสัน
การพินิจคุณค่าทางวรรณคดี ด้านวรรณศิลป์มีการใช้โวหารอุปมา เมื่อโจโฉพูดว่า อุปมาเหมือนลูกนก อันขนปีกยังไม่ขึ้นพร้อม แม้เราจะนิ่งไว้ให้อยู่ในรังฉะนี้ ถ้าขนขึ้นพร้อมแล้วก็จะบินไปทางไกลได้ เปรียบลูกนกเสมือนเล่าปี่ ด้านสังคม ความเชื่อในลางบอกเหตุ เช่น ฝ่ายโจโฉ เมื่อธงชัยถูกลมพัดจากทางทิศตะวันออกหักลง จึงเชื่อว่ากลางคืนจะมีผู้มาปล้นค่าย แสดงให้เห็นถึงความเชื่อในลมฟ้าอากาศจะสามารถบอกเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ ข้อคิดที่ได้ 1. อย่าตีตัวตายก่อนไข้ คือ อย่าหวาดกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น 2. ไม่ควรประมาทในทุกๆเรื่องของชีวิต 3. ตัดไฟแต่ต้นลม คือรีบแก้ปัญหาก่อนที่จะกลายไปเป็นเรื่องใหญ่
วรรคทอง เล่าปี่เป็นคนมีสติปัญญา